สวัสดีค่ะ เจ เค โน แนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งบ้านเดี่ยวแปลงนี้นะคะ มีพื้นที่สวนด้วยค่ะทุกท่านเป็นที่ดินโฉนดนะคะ เนื้อที่ สองร้อยแปดสิบสอง ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้กับคลองแสนแสบ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้ สองงาน แปดสิบสาม ตารางวานะคะ ราคา ห้าล้านสี่แสนบาทค่ะ บนพื้นที่นะคะ มีบ้านด้วยค่ะทุกท่านสามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว มีห้องโถงขนาดใหญ่ มีห้องเก็บของ หนึ่งห้อง และมีโรงจอดรถหน้าบ้านนะคะ บริเวณบ้านกว้างขวางค่ะ ทำเลเหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ ห้าล้านสี่แสนบาทค่ะ เข้าชมพื้นที่จริงได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนคูขวา ซอยเรียบวารี ยี่สิบ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่ในเมืองนะคะ ทุกท่านบริเวณรอบบ้านกว้างร่มรื่นน่าอยู่มากๆนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือท่านใดสะดวกแอดไลน์เข้าไปเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมท่านก็สามารถทักไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเช่นกันนะคะ เจ เค โน ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ